แล้วสวัสดีทุกคนนะทุกคน
แล้วก็กลับ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม วันนี้เรามา กับ เสียบอยบีบีเกมเมอร์นะครับโน2แล้วก็เสียเฟิร์สนะครับ
ครับ
ต้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับผม
ครับ
ลงคลิปทุกวัน ถ้าไม่โกหกนะ เต็มแล้วบอกน่ะน่าจะเต็มนะเต็มแล้วแหละได้ครับ วันนี้เราขับ6 ล้อกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ เต็มคาราเบลนะครับทุกคน
อืม
โอ้โหวันนี้เป็น map ที่แบบว่า คึ้มมากนะครับทุกคน
คืนครับผม
ถ้าชอบ map นี้นะครับ 5,000 วิวแจกนะฮะทุกคนแต่ยังไม่ถึง ยังไม่แจกนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้ได้ถึง 5,000 วิวนะครับเราจะมาแจก map นี้นะครับทุกคนไม่งั้นก็ไปหากันเอาก่อนนะครับผมก็ยังไม่ได้บอกชื่อนะครับ
โอ้วันนี้โอ้โหลักกี้เสียตาเรา จอดแล้วนะครับผม
โอ้จอดแล้วนะครับ <chuckles> โอ้โหเงามากครับผมออกไปดูที่แบบ ใน Discord นะครับผมนะโอ้โหคมและเงาครับถูกใจนะครับแบบนี้ โอ้เต็มคาราเบลแล้วครับผมไปแล้วครับ
เต็มคาราเบล
โอ้
เดี๋ยวผมลองปรับ
เข้าเกียร์เดินหน้าแต่รถถอยหลังครับผม อ้าวเสี่ยเฟิร์สยังไม่มาเหรอครับผม
ตีลังกาไป3 รอบแล้วครับ
โอ้โห
ไปทุกคนไป
ไปกับหัวหน้านะครับ หกล้อตีลังกาบ่อยนะครับแต่เอาขึ้นง่ายครับผม <chuckles>
โอ้โหเกือบกินคอสะพานเมื่อกี้เฮ้ยรถใคร
<chuckles>
ตกใจเสียเฟิร์สนะครับผม
<chuckles> โอ้โหเหลือแค่แม่ลูกแล้วนะทุกคน
<laughs> ขยันแค่
<chuckles> เที่ยวแรกแม่ลูกๆครับ
ขิงแค่เที่ยวแรกครับตอนนั้นนะ
<laughs> โอ้โห อานี่ขับมุมมองภายในนะทุกคนโอ้โฮขับมุมมองภายในก็สมจริงนะครับผม
แต่กล้องไปแล้ว
ภายในก็เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับหัวหน้า
เทดินเล่นเฉยใส่กล้อง
โอ้ปิ้ว โอ้หัวหน้าขับดีมากครับรถหัวหน้า
ผมไปถูกทางเนี่ยไม่ใช่นะครับ
ถูกถูกครับไปอีกครับหัวหน้า
ไปครับโอ้โหหลงทางเฉยครับโอ้อะไรเนี่ย
หนทางเสียเวลาลงคู่หน้าเสียกันเบียด
เอาเรื่อง
เออรถหัวหน้าแบบไปดีมากนะครับ
แต่ก็
ไปดีไหมฮะ
เสียกล้องแกล้งผมว่าเสียกล้อง เทดินออกข้างรถเฉยเลยอ่ะ
เบรกหน่อยนะทุกคนเพราะเราไปครับผม
<chuckles>
ใครมาทางข้างหลังครับโอ้เสียบอยครับจะแซงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ไม่แซงครับหัวหน้า
เอ้าเลยไปหัวหน้าตรงนี้ปะ
เลยเลยครับเลยเลยครับ
โอ้เลยโอ้โหขับมันหลงเลย
โอ้โห
แล้วก็ไม่อยากจะถอยนะครับรถผม เห็นไหม
โอ้ผมต้องกด spacebar 2ทีเลยครับหัวหน้า
มันเป็นอ๋อเออใช่หัวหน้าอะไรเนี่ยเนาะ ถอยทุกคนถอย
โอ้ขับภายในสักเที่ยวนะครับทุกคน ถือว่าดีนะขับภายในนะครับ สมจริงดีมากเลยนะครับทุกคน
สับเกียร์ครับ ต้องไปสุดนั้นต้องเบาๆหน่อยบักตรงนั้น
ใช่ใช่ครับ
ไม่รู้บักคนใน
รถลอยทั้งคันเลยครับหัวหน้า
ใช่ครับคุมไม่อยู่เลย กระเด้งเลยนะตรงนั้นอ่ะนะตรงแยกกับหัวหน้า
ใช่ใช่ครับผม
นะคอยดูหัวหน้าบอยนะทุกคนนะ จะกระเด้งหรือเปล่า กระเด้งแน่ครับถ้าไปแบบแรง นั่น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  ไม่กระเด้งไม่ครับ
เด้งเด้งไหมครับ โอ้ผมแบบ ขับมุมมองภายในครับหัวหน้า
ผมไม่เด้งไปครับ รอวิ่งตามตูดกันนะครับผม
เฮ้ย FC คิดถึงแน่เลยครับอย่างนี้
เออใช่แล้วนะ
<laughs> ใช่ครับผม
<laughs> โอ้ไปแบบนิ่มนะครับผมไปแบบนิ่มๆเลย เสียเฟิร์สรอดินอยู่ครับ10 ล้อก็ตักนานหน่อยนะครับ6 ล้อก็ไปไวหน่อย
ดึงดึงดึงเลยนะครับทุกคนดึงดึง
เอาที่เดิมไหมหัวหน้าบอยนะครับเอาที่เดิมว่า
<laughs> พอแล้วครับหัวหน้า
โอ้ไป
<chuckles>
เที่ยวนี้หัวหน้าบอยขับชิลเลยครับผมรู้แล้วไงว่าตรงไหนมันจะดึง
ใช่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 
แรงดึงเบา
ใช่ใช่ครับ ต้องไปเปลี่ยนเบรกใหม่ผมว่าเบรกอย่างรถตาดีนะครับผมอะ
ใช่ครับ
เบรกให้อยู่จึ๊กอย่างนั้นครับ
เนาะ จึ๊กเลย รถใครแอดแอดเนี่ยรถคันนี้ปะ
เบรกเหรอครับหัวหน้า
เสียงเบรก
อ๋อรถผมครับ <chuckles> ใช่ใช่ครับ
เสียง
โอ้โห
ช้างล้อ
ดังกันนี่เลยนะครับหัวหน้า <chuckles>
เสียงช้างล้อครับไปครับโอ้โหเขียวสองหัวครับหัวสองกัน
<chuckles> เดี๋ยวเฟิร์สตักเต็มหรือยังครับผมถึงแล้วนะ
ยังครับยังครับ
เฮ้ย
โอ้ยังตักไม่เต็มอีกอ่ะผมถึงกันแล้ว
เสียกล้องแกล้งผมอ่ะ
โอ้นี่มาทิ้งลูกไว้ตรงนี้ครับลูกหนึ่งครับโอ้โห
โอ้
ไม่ลากให้ด้วยนะไม่ลากกลับให้ด้วยเลย
<laughs>
<laughs>
เนี่ยดูเสียกล้องทำ เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อน
โอ้ต้องกด spacebar แบบตึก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 เลยนะครับ เหมือนโค้ดจะไม่ run ครับ
โอ้หัวหน้าเหยียบแล้วไม่ค่อยนี้ด้วยครับ เหยียบแล้วไม่ค่อยยุบด้วยครับดินนี้
แข็งโป๊กนะฮะ
ใช่ใช่ครับแข็งโป๊ก ผมสถานีตำรวจนะครับทุกคนเขาจะทำป้ายนะครับ
ตรงนี้เหรอนะ
แต่ดินมันหายไปนะครับใช่ใช่ครับหัวหน้าโอ้
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวดู
โอ้โหเลี้ยวแบบ <laughs> ดูโลครับผม
เรื่องอย่างจะคว่ำอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้ดูดูดู
อีกต่างนึงอีกต่างนึงใช้กล้องอีกต่างนึง
กินไปโยกเยกไปนะครับทุกคน
ว้าย
เอาเรื่องครับจังหวะนี้
โอเคเต็มครับไป
โอ้มีสวนกับเสียเฟิร์สแล้วนะครับเที่ยวนี้นะทุกคน
เออ
รู้ว่าเราออกมาไงเต็มเลยครับ
<laughs> นี่โอ้โห
ถนนนี้เป็นห้อง
เอ้าแมปนี้เล่นไปเล่นมาก็ลื่นเพลินดีนะครับหัวหน้าเนาะ
เพลินครับลื่นอยู่ ถนนนี้เป็นของข้าเลยแหละขนาดเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
วิ่งเจอคอมเลนอะไรก็ได้หมดแล้วดูดีโอ้ตาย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 ทุกคนโอ้โอ้โหถลายไปกับพื้นเลยครับผม
<laughs> เอ้า หัวหน้าไปแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้
ถลายไปกับพื้นครับรอบนี้ หลงทางเฉยครับทางไหนอ๋อทางนี้ โอ้ ถ้าลื่นครับ อ้าวหัวหน้าบอยโยกทำไมครับเมื่อกี้
<laughs> ดิฟครับหัวหน้า <laughs> โอ้ไปนะครับทุกคน
โอ้
จวดครับจวด นู่น พุ่งดีนะครับหัวหน้า
พุ่งดีครับผม แต่ของผม ออกจอช้าอยู่นะครับพวงมาลัย
โอ้โอ้หัวหน้าต้องปรับเป็นเกียร์พวก ผม
อ๋อผมต้อง
พวกเกียร์ฟูเวอร์ชิปอะไรเนี่ยครับ เอ้า
ปรับเป็น6เกียร์นะ
<laughs> เลยเลย เห็นกล้องจับทันอยู่ครับผม
โอ้โห เลยครับโอ้ดูครับแล้วพุ่งมาเลยครับ อย่าชนผมก็พอเสีย
โอ้โหแบบ ตอนแรกรถผมหยุดแต่ออกตัวเกียร์สี่กระตุกหน้าอย่างแรงเลยครับ
อืม
เบรก
อ้าวเห็นครับเมื่อกี้ เห็นครับเห็นกล้องจับทันเหมือนกันนะครับ
กล้องจับทัน
นี่ไงโอ้โหยืนตั้ง
<laughs>
เลยนะครับผม
โอ้
กลับมาเห็นตอนนอนกันเลยนะครับมาถึงก็ลุกได้เลย
<laughs> โอ้โหคว่ำบ่อยนะครับคันนี้นะทุกคนถ้าใครมีรถคันนี้นี่เล่นยากจริงๆนะครับถ้าใคร ขับ200แล้วไม่คว่ำ เวลาเข้าโค้งนะทุกคน
นะครับ
มาเอา ตังค์จากช่อง BB Gamer 1,000 บาทได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะทุกคน
โอ้โห ต้องวิ่ง200อย่างเดียวนะหัวหน้านะ
อ่า ใช่ใช่ครับห้ามต่ำด้วยนะครับ
โอ้แต่นี่ขนาดวิ่ง10ยังจะคว่ำเลยทุกคนนับภาษาอะไรกับ 200นะครับ
<laughs> โอ้ย <laughs> ใช่ใช่ถ้า
ขนาด 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังจะนอนเฉลี่ยครับผม
ถ้างั้น ใช่ใช่ครับถ้างั้นเซียนจริงนะครับ อ้าวเข้าเข้าเข้า เข้าบ้านครับเข้าบ้านมืด
ลงทางนี้นะครับผมเมื่อกี้เราลงผิด
โอ้ผมไปดู ผมเข้าไปดูแล้วครับหัวหน้าที่ เขาแต่งสีใน Photoshop อ่ะโอ้โหสวยครับหัวหน้า
สวยนะฮะ
ปรับให้แบบปรับให้เลดเป็นเงาเลยครับ
ใช่ ทำให้หน้าไฟหน้ารถกระใสใสหรือกระใสอะไรไม่รู้ครับผม พูดถูก
<laughs>
ไป
โอ้สามชาติไมโครครับปีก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 กระสันนะครับผมโอ้เอาเลย
เขา เสียกล้องครับผม คือล้อเนี่ยครับเป็น10น็อตไหมหกรถจริงนะครับผม หกล้ออะ
ไหนพี่
หกล้อนี่เป็น10น็อตไหมครับผม
ส่วนใหญ่หกเนาะพี่
อ๋อหกน็อต
ส่วนใหญ่นะครับ
โอ้ครับผมมันมีไหมสิบน็อตนะครับผมหกล้อแต่เอาเป็นแค่เมกาอย่างเงี้ยครับผม
มี
มันก็มีคน
อยู่อยู่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตอ่ะ10
เยอะ
6ล้อใหญ่อ่ะ
อ๋ออ๋อหกล้อใหญ่เป็น 10 น็อต
หกล้อใหญ่เป็น 10 น็อต
โอ้ครับผม
แต่มันจะสั้นๆหน่อย
นี่แถวผมอยู่ก็เยอะนะเสีย6ล้อใหญ่อะ
อ๋อ โอ้ครับผม
นนทบุรีวิ่งเห็นทุกวันเลยครับ รถสั้นๆใหญ่ๆสูงๆนะแต่สั้นๆ โอ้โหตกใจเสียงเบรกเสียบอยเมื่อกี้นึกว่าช้างร้อง
<laughs>
เอาไปใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น เต็มหรือยังเสีย โอ้ตีตูซะแล้วบอกว่าเต็มแล้วนะครับผมโอ้โหดันไม่บอกว่าครับไม่บีบแต่นะครับแต่ว่าเอาบุกี้ตบตูดเลยนะครับผมโอ้โห บุบหุดแล้วครับ ฝาท้ายผม เดี๋ยวรอเสียบอยค้รับวิ่งตามตูดกัน
โอ
รอกันด้วยนะ
ฮะ
ไปรอกันด้วย6 ล้อ
<laughs>
รอก็รอครับ
อืม
ครับเพอร์เลตี้วันนี้แมคโครครับ
เทช้าไปหน่อยเดี๋ยวต้องเป็นหาทางก่อน
หาทำหาทำชอบคำนี้จังครับผมหาทำ
เทพืชพัสมาร์ทโฟนนี่โอ้โหเดี๋ยวนี้ โอ้โหจอยค้างจอยค้าง
โอ้โห นึกว่าหลับ
มีจอยค้างด้วยนะครับทุกคน
นึกว่าหลับในนะ
ไปครับ เต็มครับผม
เอาใส่เกียร์ผิดแล้วน่ะ หรือว่าโยก
ใช่ครับผมนะ ใส่เกียร์ผิดครับผม
โอ้โหถอย
<chuckles> ใส่เกียร์เดินหน้าแต่รถถอยหลัง
เดี๋ยวผมต้อง
ผมเคยครับหัวหน้าเคยมาแบบในกรุงเทพอะครับตอนผมอายุประมาณ15ครับพ่อเขาให้รถผมมาทำงานที่กรุงเทพอยู่คันหนึ่งครับ
โอ้อุ้ย
น้าเขามาขับรถผมครับคือเกียร์มันกลับกันครับหัวหน้าแล้วเขาไปขับรถเขานะครับเขาไปขับรถเขาแต่เขาจำเกียร์รถผมครับ
อ่า อ่า
เกียร์รถผมมันจะออกจากตัวไปฝั่งซ้ายครับ
ครับ
จากตัว จะเป็นเกียร์หนึ่งไปทางซ้ายแล้วเกียร์ถอยกลับกับรถเขาครับหัวหน้าเขาแบบเขาเร่งเต็มที่เลยนะหัวหน้าแบบ
ครับ อืม
เขาทำ รถแบบเขายูเทิร์นนะครับหัวหน้าแล้วรถในกรุงเทพเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
เขาเร่งแรงๆ เขาแบบเขาทำท่าจะแบบช่วยรถออกตัวเดินไปข้างหน้านะ <chuckles> แต่เขาปล่อยคลัตช์ปึ้ง <chuckles> รถไปข้างหลัง <chuckles>
เออ
เบรก
เอารถผมไม่วิ่งซะแล้วขนาด
โอ้ผมนี่ ขำ อ้าว
ผมเกียร์ speed อะไรของผม
น้ำมันหมด
เอาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ผมนี่ขำแบบ โอ้โฮ <chuckles>
เกียร์มันสลับกัน
เสี่ยเฟิร์สเหงาไหมครับ ใช่ๆครับหัวหน้าก็หัวหน้าเคยแบบ เดี๋ยวจะเข้าเกียร์เดินหน้าครับแต่รถมันถอยหลังอย่างงี้
<laughs>
<chuckles>
ขำใหญ่เลย
เสี่ยเฟิร์สเหงาไหมครับซื้อ6ล้อมาวิ่งด้วยกันก็ได้นะ
เหงาเหงา
<chuckles>
<laughs>
โอ้โฮวิ่งคันเดียวเลยนะวิ่งพ่วงอะ
ที่เดิมเลย โค้งนี่มันเป็นอะไรเนี่ย
<chuckles>
อืม
ผมว่ารถแรงไปไหมครับ
อันตรายครับไม่รู้ถนนบั๊กแน่ถนนก็บั๊กนะ
จริงๆจริงๆเกมเนี่ย เขาทำน้ำหนักมาให้ดีนะครับแต่เราอะ ไม่พอครับรถเราต้องแรงต้องโอ้โฮอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ
เอานี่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  นี่ เดี๋ยวเบรกไม่อยู่ด้วยรถผมโอ้โห รถหนักเบรกไม่อยู่ครับขออภัย เอาเรื่องครับตัวที่เห็น ทำไมนี่คุณพี่
อุบัติเหตุนะครับทุกคน อาโอ้โฮเรียบร้อยนะครับ จริงๆเกมเนี้ยสมครับผมแต่ถ้าเราขับแบบว่า ตามชีวิตจริงนะครับผมที่ว่าขับกัน70-80อะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมว่าพอดีนะ
ก็ดีใช่ แต่เราวิ่งกัน200 300 มันก็เกิน
โอ้เป็น ใช่ๆ
รถมันแรงกันนะ
<laughs>
<chuckles>
วิ่ง300กว่าเนาะ
<chuckles>
ซีรีส์500อ่ะ
ผมวิ่ง2กว่าทางตรงอะ
ถ่ายคลิปมองไม่ทันนะนะ
340
โอ้โดนัท ไอ้20 บาทไม่ใช่ ร้านค้าหลายเนาะ แบบนี้ ขายของกินเยอะโอ้โหดูดิ
ใช่ๆ
โอ้โหสับดังปู้ครับคันนี้ครับเมื่อกี้
สติกเกอร์กล้องสติกเกอร์
<chuckles> อานะ
นักเลงอ่ะเราอ่ะอ๋อ
กำลังตามหัวหน้าสองไปนะครับทุกคนอา
นักเลงอ่ะเป็นไงผลของการนักเลงบอกแล้ว
ไม่หลุดด้วยนะผมเอาซีรีส์ 7ออกเข้ามาได้
อ๋อ
หัวหน้าคิดว่าใช่มันไหม
ใช่ครับ ไม่ซีรีส์7ก็อีกคันหนึ่งครับหัวหน้าโอ้โฮโอ้โฮเป็นไงนะครับทุกคน
โอ้ตุย
รถไถโคตรนักเลงเลยอ่ะ
<laughs> วานาบอยลืมครับเมื่อกี้
เอ้า
ผมขับมุมมองภายในแล้วมองยากครับผม
เอ้าทำไมมีกล้องสติกเกอร์สองคน
แยกล่าง
คือแยกร่างไปแล้ว <chuckles> โอ้โฮออกตัวเกียร์5โลนะทุกคน
5 โลยี่5 โลยี่
5โลโอ้โฮ ออกตัว
ไม่เท่าไหร่
เกินไปถ้าไม่กล้าแรงรถกล้องก็แนวนี้เลยเนาะ
รถผมเป็น3 มิตรเอง
โอ้โฮอันนี้กี่มิตรครับเนี่ย
อันนี้กระบะต่อ
ทีนี้
ฝาประกอบนี่
<chuckles> อ๋อ
น่าจะสั้นไปประมาณ 20-40 เซน
อ๋อสั้นกว่านี้อีกเหรอ
รถผมยาว4 เมตรพี่
อ๋อ โอ้โฮ4เมตรโอ้ยาวๆครับ
600เสียกล้องขนาด
ใช่ๆครับผม
4 เมตร
โอ้
ขับแบบสมจริงนะครับผมแต่อาจจะไม่สมจริงว่าพลิกคว่ำไปหลายตลบอะ เปิดไฟให้ดูครับบูดูดิไฟเห็นปะ
เมื่อกี้จะยกกระบะพี่การกดกระบะเราลงแล้วนะ <laughs> ไม่ให้ยก
<chuckles>
ดับเครื่องก่อนหนวกหู
โอ้โห โอ้โหเกือบดับทุกคน ดีนะถอนเกียร์
<chuckles>
ขึ้นเกียร์สูงไม่ได้ครับเมื่อกี้ขึ้นเนินเกียร์6จะดับให้ได้เลยครับรถ อ้าวเลย เสียเฟิร์สโอนไว้ครับผม
นี่ <chuckles>
<chuckles> ว่าไปนั่น
มีผัวแล้วมีพี่ด้วยไม่ได้หรือเขาว่า
<chuckles>
โอ้โฮ <chuckles>
<chuckles>
ของแท้
เกียร์เฟิร์สเรา
โอเคครับ
ลงห้ามเมียเขาครับว่างั้นนะหรือเปล่า
หลงฮักเมียเขา
นี่
คันเว้าก็ย้านคนได้ยิน
โอ้โหโอ้ ร้องเพราะเกินนะครับเสียเฟิร์สลิขสิทธิ์นะอย่าร้องเพราะนะ
จนต้องกลืนกิน
ส่วนลิขสิทธิ์ 100%
<chuckles> อย่าร้องบอกนะ
เฮ้ยผมร้องหลบลิขสิทธิ์อยู่กลัวอะไร
<chuckles>
ร้องเพราะนะครับเสียเฟิร์สร้องเพลงเพราะนะทุกคนใครได้เป็นแฟนนี่ก็สบายแล้วร้องเพลงให้ฟังทั้งวันอ่ะ
บ่คือ
อีหลี เอาเสียบอยมาแล้วครับ ส่วนเสียหยองหัวหน้าหยองต้องเที่ยวนี้น่าจะ
โอ้หัวหน้าไวไว
ได้นอนแล้วครับผมเพราะมีเสียงแว่วๆเข้ามาในไมค์ครับเกรงใจ
โอ้โฮ โอ้โฮ อีกเที่ยวหนึ่งหรือว่าจบแล้วครับ
เกรงใจ
จบแล้วครับหัวหน้านี่ดูหัวหน้าดีกว่า
อ๋อ ครับผม
นี่มาดูเสียบอยครับผม เสียบอยโอ้ สีเขียวแสบตากมากครับรถคันนี้เนาะ
ใช่ๆมีน้ำเงินด้วย
เขียวเลมอนนะครับ
ผมลืมเอาเข้าอีกครับ
แบบมันแบบโดนแสงก็เป็นอีกสีหนึ่งครับสีเขียวเหลืองๆพอโดนมืดๆก็เขียวเขียวเขียวอ่อน
ใช่
เดี๋ยวถ้าจะทำมาเล่นเดี๋ยวผมทำมาอีกครั้ง <chuckles>
ฮะ
ถ้าจะเล่นกันอีก
เล่น ๆ ๆ นะไม่เออ
แต่หัวเนียน
พวกนี้
แต่หัวเนียนนะนี่หัวหน้าเนาะ
เออ ใช่ ๆ ครับ หัวเนียนอยู่
มันเป็นหัวของคันไหนไม่รู้มันสเปคมันไหม
ต
หัว6ล้อใช่ไหมนี่หัวหน้า
นั่นๆ ใช่ ๆ ครับหัวหน้า
ไม่ใช่หัว10ล้อมาจอสวนเนาะ
ใช่ๆ
<laughs> ไม่ใช่นะ
ครับผม
ถึงแล้วสิครับ
อา นี่ โอเคนะครับทุกคน เราก็ น่าจะจบคลิปแล้วนะครับ ตามหัวหน้าหยองนะทุกคน ก็อัดมาพอสมควรแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง BB Gamer แล้วก็ช่องเสี่ยเฟิร์ส Crazy Bus แล้วก็หัวหน้าหยอง
1994 นี่เต็มเต็มยศ
1994 ด้วยนะครับทุกคน
ครับผม
โอเคนะครับ
ครับผม
ก็ ถ้าอยากให้เล่นคลิปแนวไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ทุกช่องเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้เล่นนะครับ ก็เจอกัน EP หน้านะครับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ